กลางเดือนสิงหาคม 2565 เราชนะโอนทุกกลุ่มสูงสุด 9,000 บาท จริงไหมดูก่อนแชร์ กลางเดือนสิงหาคม 2565 นี้ครับเราชนะนะครับแต่ท่านมาสอบถามผมว่าจะมีการโอนทุกกลุ่มสูงสุด 9,000 บาทเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับทุกกลุ่มในที่นี้ก็คือเราชนะเนี่ยจำได้ไหมครับมีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแอปเป๋าตังนะครับกลุ่มบัตรประชาชนโอนให้เลยนะครับ 9,000 บาทอีกรอบเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันจริงไหมนะครับผมก็ไปดูข้อมูลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมติครม.นะครับได้มีการออกโครงการอะไรบ้างรวมถึงนะครับเข้าไปเยี่ยมชมนะครับในส่วนของเว็บไซต์ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเว็บไซต์ของทาง โครงการนะครับก็คือเว็บไซต์ของเราชนะเนี่ย เมื่อคุณนะครับจริงๆเว็บไซต์เนี่ยคุณสามารถเข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเราชนะไปตรง Google ได้เลยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าจะมีโครงการไหมนะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับพอคุณพิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยก็ผมก็ค้นพบนะครับว่ายังมีเว็บไซต์อยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตข้อมูลเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นข้อมูลของปี 64 หมดเลย เก่าหมดเลยนะครับแต่จำนวนเงินเนี่ยมันเหมือนจะใช่นะครับว่าได้สูงสุดถึง 9,000 บาทมันเหมือนจะใช่ แต่เว็บไซต์ไม่อัปเดตแบบนี้นะครับให้สันนิษฐานไปเลยว่าโครงการยังไม่มีนะ ดังนั้นเนี่ยกลางเดือนสิงหาคม 65 เนี่ยยังไม่มีโครงการอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย ทุกท่านนะครับถ้าเกิดไปติดตามข่าวนะครับเจอใครนะครับทำข่าวแบบว่าเราชนะจะมีโอนเงินให้สูงสุด 9,000 บาทนะครับบอกเลยว่า มันไม่จริงอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่จะมีจริงๆนะฮะก็จะเป็นโครงการอื่นนะครับแต่ถ้าโครงการนี้นะครับ ไม่มีนะครับสำหรับเราชนะไม่มีเงินให้สูงสุด 9,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าจะสงสัยว่าแล้วโครงการอะไรที่มีจริงนะครับมีนะฮะมีโครงการที่มีจริงตอนนี้คือคนละครึ่งในเฟส 5 นะครับให้เงินเนี่ยคุณมากถึง 800 บาทนะครับโดยเงินจะเข้าในวันที่ 1 กันยายน 65 จะทำอย่างไรให้คุณได้เงินวันที่ 1 กันยายน 65 เดี๋ยวผมจะใส่วิธีการทำเงินทำให้นะครับเพราะหลักๆแล้วเนี่ยคนเก่า ก็กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์นะคนเก่าคือคนที่เข้าร่วมคนละครึ่งเฟส 4 ส่วนคนใหม่ คือคนที่ ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับก็คือลงทะเบียนในเว็บไซต์หรือลงทะเบียนในแอปเป๋าตังค์นะครับเลือกได้2ช่องทางนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับก็วันที่ 1 กันยายนจะทำยังไงให้ได้เงินตรงนั้นคุณก็ไปดูคลิปนั้นนะครับแล้วก็จะมีคำอธิบายทั้งหมดเลยนะฮะ นั่นก็คือโครงการที่มีแน่นอนแล้วครับแล้วก็ในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีแน่นอนแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ย มีแน่นอนนะครับเงินตรงส่วนนี้นะครับ บัตรประชาชนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับซึ่งเงินตรงนี้ก็เป็นเฟสอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนละครึ่งมาก็จะมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อมาด้วยนะครับก็จะได้ในกลุ่มของบัตรประชาชนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ทั้งหมด400 บาทได้วันที่ 1 กันยา200 1 ตุลา200รวมเป็น400 บาท นั่นเองครับซึ่งตรงนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้หลังวิดีโอนี้นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาฝากทุกท่านก่อนใครสำหรับเราชนะโอนทุกกลุ่มสูงสุด 9,000 บาทเนี่ยไม่จริงนะครับ และถ้าเกิดมีอะไรจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาฝากกันทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจสวัสดีครับ